เพิ่มความมั่นใจและลดความเครียดยังไง ง่ายๆแค่สองนาที เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่ามันง่ายมาก ตัวเฟิร์นเองก็ยังลองทำดูแล้วมันก็ได้ผลจริงๆค่ะ ที่สำคัญมีวิจัยออกมารองรับแล้วด้วยว่ามันได้ผลจริงๆแค่เราทำท่าเหล่านั้นก็จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดลงได้แล้วไปเพิ่มฮอร์โมนความมั่นใจของเราขึ้นมาทันทีทันใดเลยแค่สองนาทีต่อวัน หรือทำตอนไหนก็ได้ที่เราอยากทำนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเล่าก่อนเนาะว่าภาษากายของเราเนี่ยสำคัญยังไง เคยไหมที่แบบบางทีไม่เคยเห็นคนนั้นเลย แต่ว่าเห็นท่าทางของเขาแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบอะหรือว่าบางคนก็แบบพอเห็นท่าทางเขาแล้วก็รู้สึกชอบจังเลยคนเนี้ย บางคนก็รู้สึกไม่ชอบเลย ไม่ถูกชะตายังไงก็ไม่รู้ เห็นไหมเพราะว่าแค่ท่าทางของเราเนี่ยภาษากายของเราก็ทำให้อีกคนรู้สึกไปเองได้ รู้สึกว่าแบบคนนี้ไม่น่าเข้าหาคนนี้ไม่น่าคบอะไรอย่างนี้เลย แปลว่าภาษากายของเราเนี่ยสำคัญใช่ไหม แล้วมีผลต่อความคิดของคนอื่นด้วย แปลว่ากายกับใจเนี่ยมันสัมพันธ์กัน ทั้งๆที่แบบเขายังไม่ได้พูดออกมาสักคำเลย เราก็รู้สึกว่าเราไม่ถูกชะตาได้ยังไงเนาะ แปลกเหมือนกัน เนี่ยแหละคือประเด็นหลักที่ทำไมกายกับใจมันถึงสัมพันธ์กัน แล้วท่าเหล่านี้ที่มันไปช่วยเพิ่มความมั่นใจลดความเครียดของเรา ท่าเหล่านี้ยังมีสัตว์ใช้ด้วยเหมือนกัน ขนาดสัตว์เขายังใช้เลย อย่างเช่นแมวเนาะ เวลาเขาจะเพิ่มความมั่นใจเวลาจะกัดกับตัวอื่นเขาก็จะโก่งหลังขึ้นให้ตัวเองดูใหญ่ขึ้น หรือสุนัขเวลามันจะกัดกับหมาตัวอื่นเนาะ มันก็จะแบบขนที่หลังมันก็จะฟูขึ้น ทำให้มันดูเหมือนตัวใหญ่ขึ้น หรือว่างูงูก็ยังแผ่แม่เบี้ยออกมาได้ค่ะ อึ่งอ่างหรือว่าปลาปลากระเป้าเวลาที่มันอยากได้ความมั่นใจหรือว่ามีสัตว์ตัวอื่นรังแกมันก็จะพองตัวให้ตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งการที่มันทำลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้มันมั่นใจขึ้น อาจจะส่งผลถึงฮอร์โมนอะไรบางอย่างของมันก็ได้ในตัวสัตว์ทำให้เกิดความมั่นใจไม่กลัวขึ้นเนาะ ก็จะมีชาวต่างชาติคนหนึ่งชื่อเอมี่คัดดี้เนาะ เขาเป็นนักจิตวิทยาสังคม เขาวิจัยมาแล้วว่าท่า High Power ที่เรากำลังจะมาบอกทุกคนเนี่ยมันได้ผลจริงๆที่จะลดความเครียดของเราแล้วก็เพิ่มความมั่นใจของเรา โดยเขาไปทดสอบให้นักเรียนทำท่าต่างๆเหล่านี้แบ่งเป็นสองกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งให้ทำท่า low power low power ก็คือท่าที่แบบให้ตัวมันปิดไม่ค่อยเปิด ก็คือเหมือนนั่งห่อไหล่หรือว่าท่าห่อไหล่ท่าแบบเราขาดความมั่นใจแต่ท่า high power เนี่ยสำคัญมาก ยกตัวอย่างคือท่านี้ ท่าเย่ดีใจ หรือว่าท่า Wonder Woman ใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้าง Wonder Woman ก็คือเอามือเท้าสะเอวเนาะ คือเขาทดสอบให้เด็กเนี่ยลองทำท่านี้เป็นเวลาสองนาทีกับอีกกลุ่มหนึ่งให้ทำหน้าท่าไหล่ปิดทำตัวแบบไม่เปิด เรามาเทียบกันโดยเขาวัดระดับฮอร์โมน ได้ผลว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลก็คือฮอร์โมนเกลือความเครียดความกังวลลดลงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่ทำท่าเหล่านี้เอง อีกฮอร์โมนหนึ่งก็คือฮอร์โมนแห่งความมั่นใจเนาะก็คือเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยกลุ่มที่ทำท่า High Power อย่างเงี้ยฮอร์โมนความมั่นใจเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเครียดของเราก็ลดลง อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก แต่จริงๆมันก็ไม่แปลกขนาดนั้นที่ร่างกายสามารถสื่อสารกับจิตใจเราได้ ซึ่งมันสำคัญมาก เราสามารถเอาไปใช้ได้ตอนที่เราเครียด หรือว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าเราลองทำท่าเหล่านี้เพียงแค่สองนาที มันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น จริงหรือเปล่า ต้องไปลองทำเองค่ะ อย่างวันนี้เรารู้สึกเศร้ามาก ก็ลองทำท่านี้ดู ฉันเศร้า ดูว่าร่างกายจะหลอกจิตใจเราได้แค่ไหน เออแล้วก็มีอีกเรื่องนึง เขาลองไปทดสอบเนาะ อย่างเวลาเรารู้สึกดีใจยินดี หรือว่าเล่นกีฬาแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยหรือชนะ เราจะทำท่านี้ คือร่างกายมันทำเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แปลว่าคนเราจะทำท่าเนี่ย ก็คือตอนที่เรามีความสุขใช่ไหมคะ เราก็จะทำท่านี้ แล้วเขาก็ลองไปทดสอบในเด็กที่เกิดมาตาบอด แล้วก็หูหนวก แล้วเขาจัดกีฬาคนพิการให้แข่งขันกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วปรากฏว่าเด็กที่ชนะเขาทำท่ายังไงรู้ไหมคะ เขาทำท่าอย่างนี้ ทั้งที่เขาไม่รู้ไม่เคยเห็นเขาตาบอดตั้งแต่เกิดแล้วก็หูหนวกตั้งแต่เกิด แต่ว่าพอเขาชนะเขารู้สึกดีใจเขาดันทำท่าอย่างนี้ค่ะ แสดงให้เห็นถึงอะไรรู้ไหมคะ แสดงให้เห็นถึงว่าร่างกายกับจิตใจเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน ตอนที่เรามีความสุขร่างกายก็จะแสดงท่าทางออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนเวลาที่เราโกรธใครหรือว่ารู้สึกเศร้า เราก็จะแบบท่าทางห่อเหี่ยว หน้าตาเศร้า โดยที่เราไม่ได้สั่งร่างกายเลย แสดงให้เห็นว่าถ้าเราอยากลดความเครียดหรือว่าเพิ่มความมั่นใจเราก็สั่งร่างกายเราได้ค่ะ เพราะเรารู้แล้วไงว่าทำยังไงทำให้เรามีความมั่นใจทำให้เราเครียดน้อยลง ถ้ารู้อย่างนี้เราลองเอาไปปฏิบัติดูทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น เวลา present อะไรก็มีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งมีแต่ผลดีกับเราค่ะ ลองไปทำดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ